คู่สุดท้ายของวันนี้ครับผมเป็นทางด้าน JTR เจอกับ PC แล้ว JTR เบสบูน็อกดาวน์ไปเลยครับพ่นหนึ่งแล้วทางด้าน ตั้มนะครับยิงไป M500 จังหวะนี้แล้ว เขามีโคโน่ครับประเด็นอ่ะ PC น็อกหนึ่งนะแต่จุบกลับมาได้หมดเลย โอ้โหแล้วเกือบน็อกครับแล้วโล่งๆโล่งๆอย่างนี้ มีตัวซ้อนอยู่ครับแล้วจังหวะนี้เหลือเขาก็ส่วนเดียวแล้วเรียบร้อย 1-0นะเป็นทางด้าน PC ที่นำไปก่อนฮะ มาผม GTR Line Up มีใครบ้างมีเซาเยอร์เบสบูแล้วก็ตั้มนะแล้วก็ก็อตซาร์ทางด้าน PC มีฮันเตอร์ มีฮอต แล้วก็ไซโคแล้วก็แพ็คแพ็คคือแพ็คแพ็คไอตัวนี้แหละ รายการที่แล้วที่สมัครอะที่ทำชื่อภาษาอังกฤษอะแล้วก็ผมอ่านว่าแพ็คแพ็คอะ เออ ซีเป็นแพ็คแพ็คนะฮะแพ็ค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  คู่นี้ตึงนะ JTR ก็ตึงนะ JTR มีประสบการณ์ในการแข่งในห้องผมอยู่ ส่วน PC ก็มีประสบการณ์เหมือนกัน PC มีประสบการณ์ อยู่นะ เราก็ต้องมาเอาใจช่วย JTR ว่าจะเอาได้หรือเปล่าถ้าเอาได้นี่คือ สวยเลยแหละ ถ้า PC เอาชนะได้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะ คือ JTR ก็ตึงนะ PC ก็ตึงนะ คู่นี้ไม่น่าเจอรอบแรกเลยอะ ทำไงได้มันสุ่มได้อะครับทุกคน น็อกไปเลยครับ โอ้แล้วดีเซิร์ตครับเจอ MP5 ไป ถึงกับร่วงฮะแล้ว 2-1 จังหวะนี้ อุ้ยแล้วเขารู้ด้วยประเด็นอะ เอาตัวไหนก่อนเอาตัวหลังก่อนไหม โอ้หมดตีครับผมแต่นะแพ็คๆที่เก็บไป 2-0 ไปกดผิดอีกโอ้ เดี๋ยวผมเปิดเพลงที่ผมชอบเลย เป็นเพลงไฮไลท์นะ แต่ผมชอบแล้วเพลงเนี้ย เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ดิ นี่เพลงนี้ เพลงเรื่องเร็วก็วันนี้เลยว่าไม่ได้นะ บุตโทเนี่ย Fire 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 ปาระเบิดไปมีร่วง บอกเลย ไม่ร่วงเหรอ โอ้โห แล้วร่วงตรงนี้เฉยครับ โอ้ย แล้วน็อกไปเลยครับ PC โดนเขี่ยไปอ่อนนะพันเตอร์ แล้วไซโครไปเก็บ ก๊อตศาสตร์อะ แล้วตอนนี้กำลังโถมบ้านเขียวฮะเขาเปิด skill ตัวละครคูมาครับ คู โอ้ย แล้วเกือบแตกครับจังหวะนี้ แล้วเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปไอ้ตัวนี้โอ้ย ตัวนี้น็อกว่ะ แล้วหมดตี้เลยครับผม เป็นทางด้านไซโครที่เก็บ kill ไปได้ฮะ 3-0แล้วครับผม PC มา ตึง PC โดนสกิดนะ โดนอะไรออกนอกวงเหรอ อยู่ก็เป็นเดอะแกงแบบ PS กูมาแรงออกตัวแรงจูก็เป็นเดอะแกงแกงจูก็แบบเดอะก่อนขวด มาคุมล้อหลอดตัวชอบแบบบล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 บ
Perfect shot กูมาแรง
เอาเห็นตีนะยิงได้เฉยเลย แล้วฮันเตอร์เข้าชาร์จมาแล้วปาดหัวไปหนึ่งครับ ได้ด้วยเปล่า โอ้แล้วเขาแปลงพลุไม้ครับแล้วเรียบร้อยโดนสวนกลับมาครับทำลายฮันเตอร์แล้วทางด้านตำนานนกดาวไปแล้วมีเพนชุบอยู่ทางด้านเบบูโดนหลังเข้าและปาดสวนกลับไปแล้วเรียบร้อยเกมโดนนกดาวได้หรือเปล่ายังไม่ได้แล้วตัวเองตายไป 4-0
ไอพวกอิจฉากูตบไปตามปีกระโดดหลบกระสุน skill กูเต็ม10มึงไม่ต้องร้องมึงน้องไม่ต้องหลี PS เดินมามึงน้องไม่ต้องกินมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคงไม่ต้องหลีเฮ้ยช็อตยิงภาคสนามตัวกระจกจะมาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play PS พวกกูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนามันจะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู PS กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกูเม็ดเดียวพ่อแตกจนมันเป็นลูกมึงจะมากาดยิงไอ้พวกปากยิงกูยิงมึงดับในเวลานี้พวกกูยิงกันคมจัดแม่งคมสัตว์กระโดดออกไอวอลแล้วก็ปาดยิงพวกกูเข้าขากันเป็นอย่างที่มึงทำได้แค่เห่าเหมือนจะปากดีไล่เก็บพวกกูมึงก็ตายฟรียิงหัวพวกมันแตก ไม่ปานี Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงกูมึงแตกแตกแบบ PS กูมาแรงออนทันแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเล่นในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงกูมึงแตกแตกแบบ PS กูมาแรงออนทันแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเล่นในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่
เฮ้ยอยู่ในโกดังอย่างนี้ไม่ดีนะฮะ หลังก็มีหน้าก็มีอ่ะถ้าอยู่ในโกดังอ่ะ โอ้ยตัวนั้น <laughs> ตัวนั้นอยู่บนเข่าอ่ะใครวะ โอ้แป๊กๆครับแล้วเล่นมุมนี้มันยากนะแป๊กๆนะ นี่ผมบอกแล้ว เล่นในโกดังมันยากนะฮะ มันอาจจะโดนเข้าหลังหน้า ก็สาดครับปาดไป โอ้ยแล้วอุ้ยหัวแตกแล้วนะตัวนั้นน่ะ โอ้โห แล้วหมดไปเลย 5-0 PC เอาเรื่องจัดมาฟอร์มแรงเนี่ย PC ชนะต้องไปเจอกับ เดดวน
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟม
PC ชนะไปเจอกับโป๊กเกอร์นะฮะ
กูมาแรงออนทันแรงอยู่กันเป็น
เดี๋ยวรอดูตารางให้หมดเลย พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้กี่คู่พรุ่งนี้ 4คู่นะครับ พรุ่งนี้แข่งกรุ๊ป A นะฮะ แล้วก็ พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะพรุ่งนี้วันพุธพฤหัสก็แข่งกรุ๊ป B วันศุกร์พักครับผม ส่วนวันเสาร์ แข่งรอบตัดเชือกครับผมกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B เลยครับแข่งวันเสาร์นี้ ทั้งสองกลุ่มเลย แล้วก็ รอบตัดเชือก แข่งวันอาทิตย์นะฮะ รอบชิงก็แข่งวันจันทร์นะ แป๊บเดียวครับผมกันแข่งแบบนี้ แข่งแค่แป๊บเดียวจริงๆฮะ ไม่ถึงเดือนเลย 14-15 วันเอง เบสบูครับโอ้โหแล้วสู้ PC ไม่ได้ครับจังหวะนี้ มีฮอตอะ มีฮอค ใครวะน่ะไปด้านหน้าฮันเตอร์ ฮันเตอร์ปาดได้หนึ่งครับ เฮ้ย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  ใครวะ เซาเยอร์ครับแล้วเจาะมา ระวังหลังเข้านะฮะ นี่ครับ โอ้โห แล้วโคตรพลาดเลยครับโอ้แล้วหมดตี้ไปเลย 6-0 ครับ PC มีไฟฉันก็จะมามีแรงฉันก็จะมามีไฟโดนไปแล้วแล้ว
โอเค
แค่จะเดียวจะตัวแตก เงินจะถึงตัวแตก ตีฉันตัวแตก เบลสวยแน่บาจะเจ็ดอิมบอตาได้ก็ไม่ต้องต้องสังเนวะกีกอง ปิงปองสังเนวะนิ่งมังจะมานาแทกองจะมามาแล้วมาแพ้ซองเนี่ยมาเนี่ย เมื่อสมกันสมัยกันไม่ แพ้สิ กูมั่วแล้วกูมั่วแล้ว ไม่ถ้าผู้ติดตาม YouTube ขึ้น1,000 sub อะผม stream ได้เลยเนี่ย แต่ ถ้า stream ในเพจผมเคย stream ในมัน lag อะ ถ้า stream ใน YouTube น่าจะไม่มีอะไรขัดข้องนะ โอ้ยใครน็อกวะ โอ้ก็ซ่านะฮะน็อกไป แล้วตั้มนะอยู่ทางด้านบนนี้ AW แล้วไม่ปั๊มยาปั๊มยาไปแล้วครับในจังหวะนี้โดนสวนกลับมาครับทางด้านแป๊กๆแล้ว เห็นตัวด้านบนแล้วมี่เอ้าไม่โดนเฉย เอ้าไม่โดนเหรอ โอ้แล้ว JTR เหลือ2คนฮะเซาเยอร์กับตั้มนะ โอ้แล้วเล่นยากทันทีครับบอกเลย นี่เขาก็มี AW นะถ้าเป็นเล่นนะ เฮ้ยโอ้ยเอาเรื่องเกิน นี่ไง 2-2 มาดิ เป้งเรียบร้อย 2-2 เซาเยอร์ครับผมลงด้านล่างมาเรียบร้อย ตัวนี้เจอเซาเยอร์แน่นอน เนี่ยมีฮอนเนี่ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าไง ว่าไง เอ้าแล้วเก็บของอยู่ครับ เจ็บจัดเลยตัวเนี้ยเซาเยอร์ออกมาปาดได้เนี่ย ปาดดิ อยู่ไหนอะ ปาดได้เซาเยอร์เซาเยอร์เห็นแล้วฮะ นี่ปาดเป็น1แล้ว PC เหลือคนเดียว AW ของมิฮาร์ดฮะ ไม่เป็นไรเขามี MP0 อยู่มีฮอร์ดครับเก็บ2เปล่า เก็บ2นี่พลิกเลยนะตำนั้นไม่มีเลือดนะ มีฮอร์ดครับใช้ MP0 หรือเปล่า P0 ไหม P0 ลักหัวเลย เอาไหม โอ้แล้วตายไปเลย7-1ครับผมเอ้ย6-1ครับ JTR ตีไข่แตกมาได้ฮะโอ้ถ้าจังหวะแรกเล่น MP40 น่าจะดีกว่านะฮะถ้าในระยะประชิดขนาดนั้น บุโทรเนไฟเออร์เปิดเพลงนี่ดีกว่า ฮ่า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  match point ของ PC นะครับถ้า JTR พลาดเรียบร้อยแน่ผมบอกเลย โอ้แล้วเห็นหรือเปล่า JTR เล่นแผนนี้ ไหวไหม เนี่ย ก็ศาสตร์บอกแล้วว่ามีตัวไปมันขึ้นไม่ได้ครับผม มันขึ้นบ่ได้ โอ้แล้วเพื่อนน็อกแล้ว JTR พลาดเลยฮะ แล้วตัวที่อยู่ด้านบนคือใครครับไม่มีนะ ลงมาแล้ว โอ้แล้วเรียบร้อยน็อกดาวน์เหลือเบสบูครับ กับตั้มกำลังจะน็อกดาวน์เล่น AW ของเขาครับไม่ได้ทำอะไรเลยเหลือเบสบูคนสุดท้าย แล้วเจอปาดไปหนึ่งที แป๊กแป๊กมาแล้วเปล่า เล่นตัวแป๊กแป๊กแพ็กแพ็กเอาหน่อย เอาได้แล้วเปล่าเบสบูเอาได้แล้วเปล่า เอาได้แล้วเปล่า เก็บ3ไหม เก็บ3ไหม บุตโทรเนไฟเออร์ Fire เอาหน่อยเก็บ3ดิอุตส่าห์เปิดเพลงนี้แล้ว มันต้องร้อนแรงหน่อยดิเบสบัวร้อนแรงหน่อย อุ้ยเอาว่ะเอาแล้ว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  มา Now with the wind มา boom boom นาดกูว่าเจดกูว่าเจฮากาจิกมาฮูฮูบิทูเมบโกเจบิทูเมโกนาชีชาดกจิโซจิโซบจอคาจิโซจิโซปาลสิกาจิโอ้กูร้องไม่เป็นนะจริงๆ This got baby like me เซโรซาร่า สกิโกยแล้วเบสบูเข้าด้านหน้าแล้ว มีฮอตบอกว่ามันอยู่ในเห็นไอ้วอฮะ โอบาเซลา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  เซลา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 เอ้ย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 เฮ้ย อุ้ยเก็บ <laughs> เก็บ3หรือเก็บ4วะ โอ้โหโคตรจัดอ่ะเบสบัว เฮ้ เฮ้โอเฮ้โอ ซาจากุทบลา เฮ้โอเฮ้โอ ซาจากุทบลาว้าวว้าวเฮ้ย Turn it up ชิคตาติกตะกะชี เฮ้ย Turn it up ชิคจีตะกะเจกะชี ชิคซาระทุกคนกะจอกกิเลกมานันเดชิคจอกกิเลโจสกะตาติกะระสิเนโซเว เซราซาวะ ติกกย พีซีปาดหัวเข้าไปด้านใน บอกเลยว่าร้องอ่ะ โอบาเซลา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  เจาะเปล่า AW อ่ะนี่ไง นัดเดียวร่วงอ่ะคิดดูอ่ะ เอ้ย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  อุ้ย PC น็อก2ว่ะ แล้วโดนเขียวไป1ด้วย โอ้ยตั้มนะ AW สุดตึงฮะ เอ้ย JTR จะพลิกบอนี่ 3-4เปล่าถ้าชุบได้อ่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ไปชุบตั้มนะตั้มอยู่บนบ้าน เอ้า นายใจมาเกียว โจใจมาเกียว Besua 그리고 Oh my love fire shake your body got to kill you fine 비춰버렸다 아우 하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  사자쿠 타보라 와와와 에 하 하 하 사자쿠 타보라 와와와 fire JTR มาว่ะแต่ถ้า JTR พลาดนี่คือจบเลยนะ ดูดิ ก็คือ PC เล่นยังไงก็ได้เขาเล่นยังไงก็ได้ แต่ถ้า JTR ตีเสมอ 6-6 เนี่ย ความกดดันอยู่ที่ PC นะ หรือทั้งสอง ว้าวว้าวว้าว
용서해줄게.
ฉันน่าก็ we can know ฉัน can what to do โอ้น็อกไปเลยครับ JTR เบสบูครับตัวนี้ตัวแบกเลยผมบอกเลย เล่นโหดสัตว์อ่ะ โอ้ย ถ้าเขาน็อกไม่น่านะ ไม่แน่นะ แล้วเรียบร้อยครับผมเบสน็อกดาวน์ไปเหลือสองคนครับ JTR เหลือสามว่ะ 3-3เนี่ย แป๊กแป๊กน็อกครับ ยังไม่มีใครไปซ้ำ โอ้ยมี peace light is another light เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนระเบิดน่ะเฮ้ยไม่โดนเฉยเป้ง มีตัวโดนระเบิดปะตัวหนึ่งอะ โอ้ยก็แซน เดี๋ยวตั้มคนสุดท้ายอะ อุ้ยโดน AW อะ ตั้มหมดตี้ไปเลยครับตั้ม 7-3อะเป็นทางด้านPC ครับเที่ยวชนะ JTR ไป 7-3 เจอกันนะพรุ่งนี้รอบต่อไป